สวัสดีครับพลเรือนราชกลนะครับ วันนี้ก็ มาถึงแล้วนะฮะ เครื่องช็อปหญ้าเนเปีย นะครับ จากต่างประเทศนะครับ ผมสั่งตรงจากโรงงานเข้ามานะครับ น้ำหนักตัวนี้นี่รวม500กิโลกรัมนะครับ เหล็กหนามากนะครับ เหล็กนี่หนาประมาณ 4-5 มิลลิเมตรเสมอนะฮะ นี่ครับ ตัวโครงเนเปียนะครับ ถอดออกได้นะฮะนี่ครับเดี๋ยวจะเปิดปุ๊บ โอ้โหหนักปึ้งครับนี่ครับ ใบตัดเนเปียนะครับ ผมว่ามันตัดให้หมดเลยครับเพราะดูขนาดเหล็กความหนานี่โอ้โหปักเลยฮะ อันนี้ครับตัวบดตัดเข้าไปครับ ดูดเข้าไปครับ ดูดเข้าไปตัดเข้าไป ผมว่าตัวนี้น่าจะได้อ้อยไซส์หนึ่งเลยแหละ นะครับร่องอ้อยก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นตัวประคองราง ตัวประคองรางยังไม่ได้แกะออกมานะฮะ แล้วก็เป็นตัวโครงนะครับ จริงๆก็กลไกไม่มีอะไรซับซ้อนครับ แต่มันใหญ่และมันหนักครับ ระบบตัวนี้ครับเป็นสายพาน4ล้อนะฮะประกบกลับเข้าไปปึ๊บ พอเราติดตั้งก็ตัวนี้จะเป็นบานพับนะครับ โยกกลับเข้าไปครับ ไปรับกำลังจาก PTO แล้วกัน โอเค ติดกลับมาแล้วโอเคแล้วกำลังจาก PTO แล้วนี่มีล้อประคองตัวหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะฮะ ชุดนี้คือใบโค้งนะครับ ใบโค้งของมัน เดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับ นี่ เป็นตัวใบโค้งเลยนะครับ เป็นท่อพ่นนะครับ นี่ครับ ใหม่กิ๊บกิ๊บครับ เราเข้าใจลูกค้าครับ ราคานี้รวมติดตั้งทดสอบระบบครับ ไม่มีจุกจิกครับ ทั่วประเทศไทยได้ราคานี้แหละ นะฮะ รับประกันอะไร1 ปีนะครับ ตัวผ่านพร้อมนี่สายพานแพร สี่เส้นนะครับ ก็เหมาะสำหรับรถ 34 35 แรงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 500 กิโลกรัมนะครับ เป็นรางประคองนะครับ นี่ครับเป็นเหมือนฟันนะครับ นี่ครับ นะครับเป็นแหลมๆขึ้นมานะฮะเนี่ยครับชุดนี้ครับชุดโครงแหลมขึ้นมานะครับ จะเป็นชุดซี่ฟันยืดขึ้นไปนะครับใครอยากดูเพิ่มส่งรูปให้ได้นะครับ นี่ครับ เพิ่งมาถึงเลยนะครับเหล็กหนาตึบหนักปัก อยากลองตัดอ้อยดูเหมือนกัน คืออ้อยข้าวโพดเนี่ยเปียผมว่าไม่เหลือครับช็อตนี้ พ่นได้นะครับ ไซส์นี้ไม่ใช่ไซส์ เล็กๆเลยนะฮะนี่เพิ่งมาถึงเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปทดลอง แต่ก็สนใจแบบนี้ทักมาได้ครับ นี่ครับเครื่องช็อปหญ้าเนเปียนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เพิ่งมาถึงครับโชว์ให้ดูครับ